ท่าอากาศยานตรังค่ะเตรียมพร้อมในการรองรับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวในช่วงของไฮซีซั่นค่ะโดยมีการคาดการณ์นะคะว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นหลังจากที่มีการขยายสนามบินแล้วเสร็จนะคะก็จะสามารถรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ได้ค่ะ นางจุฑารัตน์เพชรลุนักวิชาการขนส่งชำนาญการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการท่าอากาศยานตรังกล่าวนะคะว่าท่าอากาศยานตรังสามารถที่จะรองรับผู้โดยสารภายใน1ชั่วโมงได้ประมาณ300คนมีหลุมจอดอากาศยานนะคะ4หลุมจอดส่วนการให้บริการผู้โดยสารค่ะจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจอาวุธแล้วก็ตรวจ วัตถุอันตรายค่ะซึ่งการบริการด้านความปลอดภัยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยว นอกจากนี้ค่ะยังมีการเปิดรับบุคลากรเข้ามาทำงานเป็นลูกจ้างเพื่อที่จะเพิ่มอัตรากำลังคนค่ะให้สามารถปฏิบัติงานได้เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันจังหวัดตรังมีเที่ยวบินทั้งหมด10เที่ยวบินจาก3สายการบินนะคะก็คือไทยแอร์เอเชียค่ะไทยไลออนแอร์แล้วก็สายการบินนกแอร์และในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะสายการบินไทยแอร์เอเชียจะมีการเพิ่มเที่ยวบินอีก12เที่ยวบินในขณะที่ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะทั้งชาวต่างชาติค่ะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอยู่บ้างแต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยค่ะที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดตรังวันละกว่า 1,000 คนค่ะ
ในส่วนของการก่อสร้างอาคารสนามบินใหม่นั้นนะครับ สามารถส่งมอบได้ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ และต้องมีการทดสอบระบบประมาณ 3-4 เดือน คาดว่าสามารถให้บริการได้ในเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายน 2567 ส่วนความยาวของรันเวย์สามารถรองรับเครื่องขนาดใหญ่ที่บรรทุกผู้โดยสารได้ 200-300 คน คาดว่าหากมีการเปิดใช้สนามบินที่ก่อสร้างใหม่แล้ว จะทำให้ประชาชนนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดตรังเพิ่มมากขึ้นครับ